สวัสดีจ้ามื้อนี้อีสานย้ายถิ่นสภาพพี่พาน้องเฮามาเฮ็ดซุปหน่อไม้ส้มเนาะจ้ะนึ่งสิซุปหน่อไม้ส้มใส่ปลา มันตำกระเทียมลงไปแล้ว นี่ใส่ปลาลงไปก่อน บางคนก็ซุปแต่หน่อไม้ส้มมื้อซื่อเนาะจ้ะบ่ใส่ปลาปลาทู ใส่เป็นปลาอีหยังก็ได้เนาะจ้ะ นี่ใส่หน่อไม้ส้มลงไป มึงเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้แต่โดนแล้ว คิดอยาก นี่ใส่พริกผงลงไปนะจ๊ะนี่ใส่เป็นพริกผง ใส่ ผงนัวกับน้ำปลาลงไปนะจ๊ะ มึงเอาใส่กันไว้ อยู่น้ำกันผงนัวกับน้ำปลา หนึ่งสีใส่บักทั่วดินลงไปนะจ๊ะบางคนเพิ่นก็ใส่ข้าวคั่ว แต่ว่า มึงมักกินบักทั่วดิน แล้วแต่ไผมักนะจ๊ะ ครกหนึ่งก็มีครกนี่ล่ะ ครกหินอันเดียวนี่ล่ะ ทำก็บ่มีไผกินนำหรอกจ้ะกินอยู่ผู้เดียว กินแต่ผู้เดียวแล้วก็อ้วนผู้เดียว นี่สิใส่ ต้นหอมผักชีลงไปนะจ๊ะ แห้งบ่ได้เด้อพี่น้อง ย่านฟงเขาในตา สงสัยเฮ็ดหลายโพด เดี๋ยวหนึ่งชิมมันกัน อืม พี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บบาดเนี่ย มาเลยข้าวเหนียวห่อนๆกับผัก ตักใส่ถ้วยตักใส่ถ้วย ปาดกินผู้เดียว มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน หลายคักหลายแน่ หอมมันถั่วดิน อืมซุปหน่อไม้ส้มอีสานย้ายถิ่นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ามาเด้อจ้าพี่น้องมากินนำกัน ฝากพี่ฝากน้องเฮากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้หนึ่งเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าที่เขามารับชมคลิป ขอบคุณจ้า